ก่อนจะไปรับชม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Rinmox shop เป็นร้านที่มีบริการรับกดผลต่างๆ และมีบริการรับกด game pass สูงสุดอยู่ที่ rate เจ็ด ใครสนใจที่จะใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำสมอฉลามนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Anchor Shark ซึ่งในวิดีโอที่แล้วผมได้ทำการสอนไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้ผมจะมาสรุปอีกทีในวิดีโอนี้ครับทุกคน ขั้นตอนแรกเราต้องมีของสองชิ้นนี้ก่อน นั่นก็คือเป็นสร้อยคอและกามนะครับทุกคน ถึงจะสามารถ craft สมอฉลามได้เรามาดูในส่วนของการ craft สร้อยคอนะครับ ของที่ craft ทั้งหมดก็มีฟันฉลามและฟันฉลามกลายพันธุ์นะครับทุกคน วิธีหานะครับ มันก็หาจากระดับนะครับทุกคน ฟันฉลามปกติหาจากระดับหนึ่ง ฟันฉลามกลายพันธุ์หาจากระดับสี่ถึงห้าขึ้นไปนะครับทุกคน คือตัวอย่างที่ผมเอามานะครับ จากคลิปที่แล้วเป็นฉลามนะครับทุกคน เป็นฉลามกลายพันธุ์ ซึ่งมีโอกาส drop เป็นลูกลูกลูกตาแล้วก็ฟันฉลามนะครับทุกคน มาดูในส่วนของกามกันบ้างนะครับ ใช้ลูกตาฉลาม แล้วก็มีทอง ฟันฉลามกลายพันธุ์ แล้วก็ฟันฉลามปกตินะครับทุกคน ซึ่งกามมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าเราลงสีอีเวนต์นะครับทุกคน มันจะเป็นการลด damage นะครับทุกคน ก็ดีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ใส่ ผมแนะนำให้ใส่สร้อยเล่ดีกว่านะครับ มาดูในส่วนการ craft สมอเรือนะครับทุกคน นี่คือส่วนของการ craft สมอเรือนะครับทุกคน ใช้ลูกตาสองอัน แล้วก็อันขี้ปลาปิรันย่านะครับทุกคน และใช้ทองแล้วก็ฟันฉลามนะครับทุกคน เมื่อเรา craft มาแล้ว เราต้องไปสู้กับฉลามเลเวลหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับทุกคน มารีวิวสมอเรือกันนะครับ นี่คือการโจมตีปกตินะครับทุกคน นี่ ต่อมา นี่คือ skill Z นะครับ เป็นการเหวี่ยงแล้วก็ทุบลงไปนะครับ นี่คือ skill สองนะครับ เป็นการฟัน ซึ่ง skill สองผมได้ยินเขาบอกว่าเป็นการเจาะเกราะด้วยนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน See you again.